สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้เราก็ตอนบ่ายนะครับ ฝนก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนก็ได้มาให้อาหารลูกเป็ดลูกไก่ครับ เป็ดบาร์เบอรี่กับไก่ดำภูพานครับนี่ฮะ ตอนนี้เพิ่ง ออกมายังไม่ถึง ห้าวันเลยนะครับ ทั้งเป็ดทั้งไก่นะครับ เราจะมีการอนุบาลโดยใช้หัวอาหารเบอร์ยี่สิบเอ็ด โปรตีน ของ อาหารไก่ เล็กเป็ดเล็กนี่ก็จะเป็น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับพี่น้อง ชุดนี้เราปล่อยอยู่ข้างนอกวิ่ง ให้เรานี่ได้แล้วนะครับนะ ตอนนี้กำลังกินกันน่าดูเราหิว อาหารเราจะไม่ให้ขาดนะครับช่วงนี้ ตั้งแต่ แรกเกิดถึง หนึ่งเดือนนะครับเราจะไม่ให้ให้ขาดหรือให้กินตลอดนะครับพี่น้องฮะ มีน้ำให้เขาด้วยนะครับนะฮะ พี่ใหญ่ออกไปเลยพี่ใหญ่เข้ามาทำไมเนี่ยพี่ใหญ่ออกไปเลยไปโตแล้วไป ออกไปเลยไปเร็วๆอย่าดื้อ ไปเลยครับนี่พี่ใหญ่ไปเลยออกไปเลยเลย ออกไปออกไปอย่าดื้ออย่าดื้อเออไปเลยหากินนู่นไปข้างนอกนู่นน่ะเห็นไหมข้างนอกก็มีอาหารให้กินครับทั้งเป็ดทั้งไก่อยู่ด้วยกันเลยครับเราจะให้น้ำ ให้อาหารทิ้งไว้ในรางนะครับ ให้เช้ากับเย็นเท่านั้นนะครับส่วน ตัวนี้อยู่นี่จะเป็นกรงอนุบาลครับ ตั้งแต่แรกเกิดสองวันแรกแล้วก็มาไว้ ตรงนี้ก่อนนะครับในกรงนี้ก่อนให้เขาแข็งแรงสักพักหนึ่งสองถึงสามวันแล้วก็ค่อยออกมาข้างนอกนะฮะ เป็นการเลี้ยงอนุบาลไก่ดำภูพานแล้วก็เป็นบับบี้นะครับพี่น้อง ท่านผู้ใดสนใจอยากไปซื้อไปเลี้ยงก็มาพูดคุย หารือกันได้ครับพี่น้องครับนี่ฮะ นี่ เลี้ยงไม่ยากครับ นี่ เลี้ยงง่ายๆเหมือนไก่บ้านทั่วไป นี่นะครับ ครับสวัสดีครับ